สวัสดีและยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเข้าสู่รายการ zNewS เป็นรายการที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการเกม Esport นะฮะอย่างเรื่องราวในคลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งครับที่เพิ่งเป็นมหาเศรษฐีหน้าใหม่ครับเขาได้ฉลองการเป็นมหาเศรษฐีหน้าใหม่ด้วยการระเบิดรถ Tesla สามครับและเขาทำไปเพราะอะไรพบกับผม ZzMan ผมมีสิ่งดีๆที่ผมใช้อยู่มาแนะนำแว่น OPHTUS Zero ใส่แล้วสบายตาเล่นเกมได้นานขึ้นลดปัญหาอาการเจ็บหูเมื่อใช้คู่กับหูฟังทนทานด้วยวัสดุสุดพรีเมียมสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใช้โค้ด ZzMan ได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทเลยครับผมทุกคนลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยคุณเกิดเป็นมหาเศรษฐีหน้าใหม่ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นการถูกหวยสามสิบล้านห้าสิบล้านก็ว่าไปฮะหรือเจอเงินที่ตกอยู่ข้างทางสิบล้านหรืออะไรก็แล้วแต่ครับที่ทำให้คุณเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีเพียงชั่วข้ามคืนครับคุณจะฉลองยังไงดีฮะบางคนเนี่ยอาจจะจัดปาร์ตี้ริมสระหรือปิดซอยเลี้ยงอะไรก็ว่าไปแหละครับแต่มีมหาเศรษฐีอยู่คนหนึ่งครับที่เพิ่งเคยรวยครั้งแรกมั้งครับและท่านผู้ชมรู้ป่ะครับว่าเขาฉลองความรวยของเขาด้วยอะไรฮะด้วยระเบิดครับผมระเบิดรถ Tesla ครับใช่ครับพี่แกเนี่ยระเบิดรถ Tesla ครับและอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่ารถ Tesla เนี่ยมันเป็นรถหรูที่คนผลิตเนี่ยเป็นอัจฉริยะอย่าง Elon Musk ครับและชายคนที่ระเบิดนะครับมีนามว่าอเล็กซ์แอสครับคือเขาเนี่ยเป็นที่รู้จักกันในฐานะนักแสดงครับเขาไม่ได้เล่น Twitter มาเป็นปีกว่าได้แล้วมั้งครับแต่เขาเนี่ยทำคลิประเบิดรถ Tesla ฉลองการเป็นมหาเศรษฐีครับเพราะว่าเขาเนี่ยได้กำไรจากการเล่นหุ้นซึ่งคลิปใน Twitter ของเขาเนี่ยน่าเสียดายนะครับถูกลบไปแล้วฮะแต่เขาเนี่ยบอกว่าถ้าเขารวยเนี่ยเขาอยากทำแบบนี้มานานแล้วซึ่งเป็นที่น่าเสียดายมากครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าคลิปเนี่ยมันถูกลบไปแล้วครับแต่ผมอะทันดูนะเว้ยซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเนี่ยลบคลิปทิ้งเพราะอะไรนะครับแต่อาจจะเป็นด้วยข้อกฎหมายแหละครับเพราะว่าเขาเนี่ยเล่นระเบิดรถจริงๆครับคือระเบิดแบบต่อสายไฟลัดวงจรแล้วรถก็ระเบิดตุ้มคือระเบิดแบบระเบิดจริงๆอ่ะท่านผู้ชมอ่ะไม่ได้ระเบิดแบบควันขึ้นอะไรทำนองนี้นะเว้ยระเบิดแบบตุ้มแล้วผมเนี่ยก็ไม่ได้อัดเก็บไว้ด้วยครับท่านผู้ชมฮะแต่ผมก็ไม่คิดนี่ว่าเขาจะลบคลิปทิ้งอ่ะแต่ต่อให้ผมเนี่ยอัดคลิปไว้ก่อนที่เขาจะลบคลิปนะครับผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอามาให้ท่านผู้ชมดูหรอกครับเพราะว่าขนาดเจ้าของคลิปเขายังลบไปแล้วเลยนะท่านผู้ชมฮะเขาอาจจะมีปัญหาอะไรก็ได้นะครับที่ไม่ให้ท่านผู้ชมเนี่ยอยากเห็นคลิปของเขาอะครับโอเคกลับมาที่เรื่องของเรานะครับคือเขาบอกว่าเขาได้กำไรจากการเล่นหุ้นครับและหุ้นที่เขาเล่นเนี่ยคือ GameStop เว้ยคือเป็นหุ้นที่ดังมากเลยครับเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานี้เองนะครับคือผมก็ไปหาข้อมูลมานะครับว่าหุ้นตัวเนี้ยมันทำให้เขาเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีได้ยังไงคือเขาบอกว่าหนึ่งเลยนะครับ GameStop เป็นบริษัทร้านขายวิดีโอเกมที่ใหญ่ที่สุดในโลกปัจจุบันมีสาขามากกว่า ห้าพันห้าร้อย แห่งกระจายอยู่ในสหรัฐแคนาดาออสเตรเลียนิวซีแลนด์ยุโรปและบริษัท GameStop เนี่ยเคยมีมูลค่าเกือบถึง ห้าพัน ล้านเหรียญหรือประมาณ หนึ่งแแสนห้าหมื่น ล้านในปี สองพันสิบสาม ครับ และในช่วงรุ่งเรืองที่เคยทำรายได้นะครับ เคยทะยานขึ้นจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านเหรียญในปี สองพันสิบเอ็ด เป็น หกร้อย ล้านเหรียญในปีต่อมาครับผมและข้อสองนะครับก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปเนี่ยพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยก็เปลี่ยนครับไม่มีใครซื้อแผ่นเกมแล้วครับปัจจุบันเนี่ยมีเกมออนไลน์สารพัดครับกิจการของ GameStop เนี่ยก็เริ่มซบเซาลงเรื่อยๆครับด้วยเหตุนี้เองนะครับนักลงทุนเนี่ยก็ไปลงทุนอย่างอื่นดีกว่าครับผมและข้อที่สามนะครับมีการเกิดการ short sell กันเกิดขึ้นนะครับผมการ short sell นะครับก็คือการที่นักลงทุน A ซึ่งคาดว่าราคาหุ้นจะตกนะครับก็ยืมหุ้น GameStop มาจาก B หนึ่งหุ้นในราคาหนึ่งร้อยเหรียญโดยสัญญาว่าจะคืนหุ้น GameStop หนึ่งหุ้นที่ยืมมาในอีกสิบวันต่อมาเมื่อได้หุ้น A มาแล้วก็จะจัดการขายหุ้นนั้นทันทีในราคาหนึ่งร้อยเหรียญในวันเดียวกันแต่พอถึงสิบวันต่อมาหากถึงกำหนดคืนหุ้นแล้วนะครับราคาหุ้น GameStop ตกลงจริงๆอย่างที่ A คาดไว้ก็จะซื้อหุ้น GameStop ในราคาที่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเหรียญเพื่อนำมาคืน B แล้วตัวเองจะได้ส่วนต่างครับอันแน่เริ่มเข้าใจขึ้นแล้วใช่ไหมแต่หากราคาหุ้นขึ้นเนี่ย A ก็จะขาดทุนด้วยเหตุนี้เองนะครับจึงต้องรีบเข้าซื้อหุ้น GameStop เพื่อกลับไปคืน B ก่อนที่ราคาจะพุ่งสูงขึ้นจนขาดทุนหนักจากนั้นนะครับก็เป็นไปตามกลไกตลาดนะครับเมื่อหุ้นเป็นที่ต้องการราคาก็จะพุ่งสูงขึ้นครับคนที่ทำ short sell ไว้ก็จะต้องรีบซื้อหุ้นมาคืนอีกเพื่อตัดการขาดทุนนั่นเองฮะและเหตุการณ์นี้เองครับจึงทำให้ Alex Ass เนี่ยเป็นมหาเศรษฐีเพียงชั่วข้ามคืนครับสรุปง่ายๆนะครับคือหุ้นของ GameStop เนี่ยที่เขาลงทุนไปอ่ะราคาพุ่งขึ้นไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมแม่เขาได้กำไรเยอะขนาดเนี้ยเขาก็เลยระเบิดรถ Tesla โชว์ซะหน่อยเนี่ยคือมันก็มีดราม่าแหละครับเกี่ยวกับหุ้นนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเหมือนเจ้าของกิจการเนี่ยบล็อกหุ้นครับไม่ให้ซื้อขายกันได้ก็อารมณ์ประมาณว่าซื้อได้แต่ขายไม่ได้บ้างบางทีก็ขายได้แต่ซื้อไม่ได้บ้างคือมันก็เอาเปรียบคนเล่นหุ้นนะครับใครๆก็อยากซื้อใช่ไหมราคาหุ้นแม่งพุ่งไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชมแต่ผมก็ขอโทษท่านผู้ชมจริงๆนะครับที่ผมเนี่ยหาคลิปมาให้ดูไม่ได้ครับคือมันเป็นการระเบิดที่แบบโคตรเจ๋งอ่ะทุกคนถ้าใครหาคลิปนี้ได้เนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะฮะ และเรื่องราวเรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องราวของสถิติโลกครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า HITMAN สาม เนี่ยเพิ่งวางขายไปได้ไม่นานใช่ไหมมีเกมเมอร์สายรีบนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าสาย speedrun นั่นแหละครับก็รีบทำผลงานออกมาโชว์กันแล้วฮะอย่างล่าสุดนะครับมีเกมเมอร์ที่มีนามว่าเร็กครับที่ได้เล่นเกมนี้ในด่านดูไบครับพอออกจากลิฟต์เสร็จเนี่ยพี่แกก็รีบไปฆ่าเป้าหมายเลยครับโดยเป้าหมายเนี่ยจะโผล่หัวมาตรงระเบียงนิดเดียวครับจากนั้นนะครับก็ใช้ความแม่นยำทั้งหมดที่มีเนี่ยเอากระสุนไปเจาะกะโหลกเป้าหมายเลยครับและกลับมาในลิฟต์เหมือนเดิมครับให้ไวที่สุดครับก็จะจบภารกิจนี้ทันทีฮะโดยเกมเมอร์คนนี้นะครับทำเวลาจบด่านนี้ภายในเก้าวิครับได้แค่สองดาวครับจากห้าดาวแน่นอนนะครับว่าเกมเมอร์สายรีบเนี่ยจะไม่ให้ความสำคัญกับดาวอยู่แล้วครับเพราะว่าเอาเวลาที่จบไวที่สุดอะเนาะเราไปดูกันหน่อยดีกว่าฮะ
You got him, forty-seven. Marcus Stuyvesant won't be a problem anymore.
Come on, baby.
เก้าวิเนี่ยก็เป็นสถิติโลกไปครับแต่เก้าวิเนี่ยเป็นสถิติโลกได้ไม่ถึงวันครับท่านผู้ชมฮะเรียกได้ว่าไม่กี่ชั่วโมงดีกว่าครับก็ถูกเกมเมอร์ที่มีนามว่ากอรอนทำลายสถิติโลกด้วยแปดวิครับว้าวว้าวแปดวิแน่เราไปดูกันหน่อยดีกว่าครับว่าแปดวิเนี่ยมันเป็นยังไงฮะ
Very funny. You can put the gun down now.
คือผมคิดว่าหน้าตาคนสร้างด่านนี่คงแบบเชี่ยอะไรเนี่ยกูตั้งใจออกแบบด่านสวยๆสิ่งแวดล้อมดีๆเพื่อให้คนมาเล่นเกมเนี่ยได้รู้สึกแบบสมจริงสวยที่สุดแต่พวกนี้ <laughs> ได้มาแบบออกจากลิฟต์ปั๊บยิงปั้งปั้งสองนัดเข้าลิฟต์เหมือนเดิมอะไรกันวะเนี่ยคือผมคิดว่าพวกนี้นะครับเขาคงเล่นด่านนี้คงจนชินแล้วล่ะครับจนเห็นช่องโหว่ของเกมนะฮะนึกภาพออกปะครับจนเป็นเรื่องราวที่ทำลายสถิติโลกกันไปนะครับผม และเรื่องราวเรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องราวของมหาเศรษฐีระดับโลกอย่าง Elon Musk ครับผมกับไซเบอร์พังฮะ Elon Musk เนี่ยเป็นมหาเศรษฐีกับมีแมนไปในเวลาเดียวกันก็ว่าได้นะครับคือถ้าเรายังจำกันได้นะครับ Elon Musk เนี่ยเคยไปเกรียนใส่หลายคนแล้วครับซึ่งลุงแกเนี่ยเคยไปเกรียนใส่ ซี ดี Projekt ครับหลังจากที่เกมเนี่ยทำออกมาได้ห่วยแตกมากครับบั๊กนู่นบั๊กนี่บั๊กนั่นเต็มไปหมดครับเรียกได้ว่าคนด่ายับครับจนหลายคนนะครับตั้งข้อสงสัยนะครับนี่มันเกมที่ทำออกมาเสร็จแล้วจริงๆเหรอวะเนี่ยถึงค่อยมาขายอ่ะนี่มันเกมที่ยังไม่เสร็จโดยลุง Elon Musk ของเรานะครับเคยไปคอมเมนต์ตอกหน้าผู้พัฒนาครับอย่าง ซี ดี Projekt ครับพร้อมใส่รูปคอมเมนต์ของแฟนเกมครับที่ถึงกับเสียน้ำตาให้กับเกมนี้ครับพร้อมกับโพสต์รูปดาราตลกครับซึ่งเอานิ้วออกมาจากเป้ากางเกงของตัวเองครับซึ่งลุงแกเนี่ยก็เกรียนเกรียนครับเกรียนจริงๆครับดู <laughs> ดู ดูนิ้วที่ออกมาจากเป้ากางเกงของดาราตลกคนนั้นสิครับว้าวและล่าสุดนะครับ Elon Musk ของเราเนี่ยก็เอาเรื่องแล้วครับลุงแกนี่เอาเรื่องตลอดครับผมหลังจากที่ลุงแกเนี่ยไปทำมีมพูดถึงเกม Idol Master นะครับจนหุ้นของบริษัท Bandai Namco Holding เนี่ยพุ่งสูงถึง สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับซึ่ง Bandai Namco Holding เนี่ยเป็นบริษัทของเจ้าของเกม Idol Master นั่นแหละครับเรียกได้ว่าแค่ทำมีมเนี่ยราคาหุ้นก็พุ่งไป สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยว้าวท่านผู้ชมครับรู้จัก GameStop หรือเปล่าครับถ้าไม่รู้จักเนี่ยแสดงว่าท่านผู้ชมเนี่ยกดข้ามมาถึงตรงนี้ยังไงล่ะครับผม GameStop ที่ผมเล่าไปตอนต้นคลิปยังไงล่ะเป็นบริษัทนะครับที่จำหน่ายเกมที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับโดยในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็เหมือนหุ้นของบริษัทจะเงียบลงครับแต่หลังจากที่ Elon Musk เนี่ยได้แชร์ลิงก์ข่าวครับเกี่ยวกับ Wall Street Bets ครับทำให้หุ้นของ GameStop เนี่ยพุ่งทะยานไปถึง เก้า สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า Wall Street Bets นะครับกำลังจับตามองหุ้นของ GameStop อยู่ฮะ คือเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับทางหุ้นของ GameStop เนี่ยมีความผันผวนสูงมากเกินไปครับจนต้องหยุดการซื้อขายไปเป็นระยะครับ คือผมก็ไม่อยากจะบอกนะครับว่าผู้ทรงอิทธิพลอย่าง Elon Musk เนี่ยคือตัวแปรสำคัญของราคาหุ้นครับ แต่ทุกท่านยังจำเหตุการณ์นี้ได้ไหมครับ ซี ดี Projekt ครับทำเกม Cyberpunk ออกมาใช่ไหมได้แบบห่วยแตกอะครับ แล้วก็มีแฟนเกมนะครับมาวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายครับว่าเอ้ยเกมนี้แม่งห่วยแตกจริง จึงทำให้หุ้นของ ซี ดี Projekt เนี่ยตกลงเรื่อยๆครับ แต่เหมือนกับว่าจะเป็นทางลุง Elon Musk เองนี่แหละครับที่กอบกู้สถานการณ์หุ้นของ ซี ดี Projekt มาได้ทำให้หุ้นเนี่ยพุ่งทะยานมากถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอัตราที่สูงที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แถมยังมีการซื้อขายกันเพิ่มขึ้นเป็น หก เท่าจาก สาม เดือนล่าสุดที่ผ่านมา โดย Elon Musk นะครับได้ไปโพสต์ลง Twitter คือ Tesla รุ่นใหม่ที่จะออกเนี่ยจะมาพร้อมกับคอมพิวเตอร์ที่มีสเปคเทพจนสามารถเล่นเกมอย่าง Cyberpunk ได้ คือทาง ซี ดี Projekt เนี่ยเจอมรสุมมาอย่างหนักครับ มรสุมหนักมากครับ หลังจากที่ปล่อยเกม Cyberpunk ออกมา แต่ก็เป็นทางลุงแกเนี่ยออกมาช่วยไว้ครับทำให้หุ้นของบริษัทเนี่ยไม่ตกลงไปกว่านี้ครับ แถมยังเพิ่มขึ้นอีกฮะแต่ก็มีคนมาบอกนะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยที่หุ้นมันดีดไปได้ขนาดนั้นเนื่องด้วยหุ้นของ GameStop ด้วยเหมือนกันแหละครับ อะไรกันวะเนี่ย คือลุงแกพูดอะไรออกมาก็หุ้นก็ขึ้นก็ขึ้นอย่างนี้เหรอวะ คือ <laughs> ลุงแกก็บอกนะครับ ที่สุดแห่งการออกแบบคือ Cyberpunk นี่ลุงประชดปะเนี่ย ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับเรื่องราวของ Elon Musk นะครับ พูดถึง Idol Master หุ้นแม่งก็ขึ้น พูดถึง GameStop หุ้นแม่งก็ขึ้น พูดถึง Cyberpunk หุ้นแม่งก็ขึ้น อะไรกันวะเนี่ย นี่แกแกจะเป็นทุกอย่างไม่ได้นะ ปล่อยให้แกเป็นมีมแมนนะดีละฮะ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับ กับเรื่องราวในคลิปนี้แหละครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ผมด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยนะฮะ และอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามแฟนเพจ ZzMan ไว้ด้วยนะ ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบาย